ก็สวัสดีครับผม อันนี้ก็จะให้ชมอีกหนึ่งงานนะครับ อันนี้ก็เป็น Vios นะ Vios ตัว Gen 3 นะครับ ก็เป็นคันเดิมนะครับตอนนั้นก็มาติดตั้ง ไอ ชุดกระจกมองข้างไฟฟ้าไปนะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะ เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สาเหตุเกิดจาก ไอสายดึงฝาท้ายตัวนี้ครับ มันไม่ดึงกลับ มันไม่ดึงกลับนะครับ ก็เป็นที่สายสลิงนะผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่า ถ้าทำเป็นเปิดไฟฟ้าไปเลยนะครับ ก็โดยกดปุ่มนี้นะครับ ฝาท้ายก็เปิด เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ ผมให้ดูป่ะ นี่นะครับ ก็เป็นสวิตช์เพิ่มขึ้นมาตัวนี้นะครับ เปิดไฟฟ้านะ โอเคก็ไปถ้าไปเปลี่ยนสลิง ตัวนี้ใหม่นะ มันก็ ขั้นตอนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็ทำเป็นไฟฟ้าไปเลยนะครับ ง่ายๆนี่ Vios Gen 3 หรือ Vios อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถทำได้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ทักทายเข้ามาได้นะ ช่างกอบเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ